เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ KOSO นะ เป็น Super Slim Style นะครับ เป็นรุ่นบางนะ เป็นสี่เหลี่ยมรุ่นยอดฮิตนะ มันจะมีรุ่นกลมกับสี่เหลี่ยมนะครับ แต่นี้ผมสั่งเป็นสีแดงนะ ตัวเก่าที่ใส่โวลต์มิเตอร์จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะแยกสีหน่อยเราจะได้ดูง่ายนะครับ แต่จริงๆก็อยากได้สีน้ำเงินแหละ สีน้ำเงินมันหมดนะครับ ก็เลยแบบอ่ะสีแดงก็ได้นะ ตัวนี้อาจจะติดตั้งยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูก่อนว่าเป็นยังไง นะครับ อืมแพ็คมาอย่างดี แม็กมาด้วยนะ เออ เปิดยากอยู่ ดูของก่อน ผมถามก่อนเลยนะ แท้ไหมครับพี่ เขาบอกแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ราคามันก็สูงแหละ ผมก็คิดว่าคงจะแท้แหละมั้ง KOSO นี่มันน่าจะเป็น ของ Racing Boy หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อืม ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ นะ มีตัว ต่อสายไฟนะสองตัว มีเทปสองหน้านะ หนึ่งตัว สาม เอ็ม หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะหนึ่งชุด แล้วก็มีคู่มือพร้อมสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ KOSO นะ หนึ่งชุด อันนี้ แล้วก็มีตัววัดโวลต์พร้อมแปะ กันรอยมานะครับ ก็คือติดตั้งเสร็จแล้วค่อยดึงออกนะครับ เอ่อ ตัวนี้เขาไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า นึกไม่ออก ซิลิโคน อ่า พวกกาวซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ย มาให้นะ แต่เขาบอกว่าแท้นะครับ มีเลขอะไรพร้อมเลย หรือมันอาจจะยิงจากด้านในผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่มันก็เป็นการทนน้ำ ทนแดดทนฝนนะครับ ก็คือแบบก็มาตรมาตรฐาน ไอ พี แหละ เพราะว่ามันต้องติดกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมก็ไม่รู้นะ แต่จริงๆบางคนถ้ากลัวมากก็อาจจะ เอา กาวมาหยอดอุดไว้เพิ่มก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนเลยนะ เออ แต่ไม่แน่ผมอาจจะอุดนะ เพิ่มเพิ่มไปหน่อยก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเราใส่แล้วเราจะไม่รื้อแล้วนะครับ อืม นี่ ตัว ไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี ตัววัดอุณหภูมินะครับ โอ้ เป็นสตัดนะ ก็ ถือว่าเกลียวสวยนะ เออ ก็คงจะแท้แหละมั้ง แล้วก็ตัวนี้ก็เก็บงานมาดีนะ ถึง ถึงข้อตรงนี้เลยนะครับ ยางก็ ปอกก็ให้ feeling ที่รู้สึกว่าดีนะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ ที่จะโยงไปเนี่ย มันก็จะเสียบกับตัวนี้พอดีเลยปึ๊บนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเสียบกับแจ็คตัวนี้นะครับ อืม เราต้องต่อแจ็คตัวนี้ไปหาตัว stud นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวติดตั้งแล้วลองให้ดูนะครับ อ้อ เดี๋ยวดูไฟกันก่อน ต้องดูไฟด้วยปะ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมหาแบตมากัน อ๋อ วิธีต่อนะครับ ผมก็ คราวที่แล้วผมต่อจากตรงนี้ใช่ไหมขั้วบวกอะต่อจาก สีดำนะครับ สีดำ สีดำไฟเบรกนะ ต่อออกมา ผมก็แก้นะครับ แก้สายต่อออกมานะครับ แล้วก็เอา สีแดงจากวัดโวลต์กับวัดอุณหภูมิรวมกันนะครับ รวมกันตรงนี้ แล้วก็ออกมาเป็นสายเส้นเดียวนะครับ เข้ากาว ตรงนี้นะครับ เข้ากาวรถตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาสีแดงสองเส้นนะครับ สีดำสองเส้นนะครับ เข้ากาวไปแล้วนะ สีแดงสองเส้นก็รวมเป็นเส้นเดียวมาเข้าสวิตช์ไฟเบรกเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะ ก็คือต่อเสร็จแล้วก็เก็บเก็บสายไฟเข้ามาตรงนี้ อ่า ผมต่ออย่างนี้แล้วกันง่ายๆนะ มันมันเดินไปเก็บตรงไหนไม่ได้แล้ว มันยาก ก็จะได้สองฝั่งแบบนี้ แล้วก็ไอตัววัดความร้อนเนี่ย ผมโยงลงมาตรงตรงแอ่งเครื่องตรงนี้ ผมไม่ได้หมุนนะ เพราะว่าตัวเนี้ยจริงๆมัน จะเอาไปวัด เอ่ออุณหภูมิน้ำก็ได้นะครับ มันจะแม่นกว่านะ แต่ว่า อุณหภูมิน้ำอ่ะ รถผมมันมีจอบอกอยู่แล้วว่าถ้าขึ้นสามขีดก็คือน้ำ น้ำปกตินะครับ เครื่องยนต์ปกติ แต่ตัวเนี้ยผมอยากรู้ความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ย เนี่ยความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้สายมันกันร้อนนะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมก็เอาไปไว้ในแอ่งเนี้ย นะ มันก็จะร้อนนี่แหละ นะ มันอาจจะไม่ได้แม่นมากนะครับ ตรงเนี้ย แต่ว่า เราไม่ต้องไปไอ้นี่เยอะไง ต้องไปเจาะอะไรเยอะนะครับ ก็ ดูได้คร่าวๆนะครับ ดูได้คร่าวๆเท่ๆไป นะ เออ เดี๋ยวดูเปิดหน้าจอ อ่า ก็จะมีสองอัน มีวัดโวลต์กับ วัดอุณหภูมินะครับ อืม นะ สตาร์ท ก็ประมาณนี้ นะ ตอนนี้อยู่สามขีดนะ ก็เมื่อกี้ขี่มามันก็ร้อนพอสมควรนะ มันก็ขึ้น มันจะขึ้นช้าหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ผ่านตัวนั่นโดยตรงนะครับ มันแค่มาแตะ มาแตะกับตัวเครื่องยนต์เฉยๆ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็โอเคอยู่ นะ ผมติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็คือง่ายๆเลย <laughs> เอามาจุ่มลง นะ ไม่ต้องไปมงไปหมุนอะไรมันวุ่นวาย มัน มัน มันในนี้อยู่แล้วนะครับ พอมันไปแตะอะไรอ่ะ ร้อนๆอ่ะ มันก็จะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ นี่นะ ผมแก้นะ ผมก็เอา cable tie มารัดเข้าตรงนี้นะ แล้วหัวเนี้ย เห็นปะ หัวทองเหลืองเนี้ย มันก็จะจิ้มลงไปตรงเครื่องพอดีเลย นะ เออ มันจะดูเป็นระเบียบขึ้นนะ เออ ก็ประมาณนี้นะ นะ หัวทองเหลืองก็จะจิ้มลงไปตรงเครื่องยนต์พอดีเลย ไม่ต้องไปเจาะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ คือถ้าเอาออกก็เอาออกง่าย หรือ วงจรออกแค่นี้เองครับ อ่า นี่ผมวัดความร้อนจากเครื่องนะครับ ไม่ได้วัดจากน้ำหล่อเย็นนะ น้ำหล่อเย็นมันมี ขีดของเครื่องยนต์อยู่แล้ว ผมก็เลย ไม่ไม่อยากไปต่อน้ำหล่อเย็นแล้วนะครับ ก็คือถ้ามันไม่เกินสามขีดอะ ยังไงมันก็ไม่ฮีทนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะ จริงๆต้องดูเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ แล้วเอ้ยดูของของติดรถเป็นหลักนะครับ ที่เป็นขีดความร้อนนะครับ เกจความร้อน แต่นี้ก็ติดให้มันเท่ๆนะครับ แล้วก็ดูได้ด้วย เนี่ย มันก็จะปักอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เท่ๆ อันนี้ก็จะเป็น ไฟตอนมืดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เออ ไปละ